เพราะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยโจทย์สำคัญของของพรรคเพื่อไทยคือเรื่องแก้ปัญหาเศรษฐกิจจริงๆกระทรวงกลาโหมเนี่ยปัญหาชายแดนตรงนี้เนี่ย
อืม ครับ
เอาดีๆอ่ะถ้าแก้ดีๆเนี่ยมันแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ไง
อา การค้าชายแดน
อ่าการค้าชายแดนอ่ะใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือมันถูกมองไปในเรื่องของของการเมือง
ครับ อืม
ไม่ใช่แค่การเมืองระหว่างประเทศแล้ว
ครับ
ปัญหาไทยกัมพูชามันมองเป็นการเมืองการเมืองข้างในด้วย
อา มันเกี่ยวพันกันไปหมด
ใช่ใช่ค่ะคือคือปัญหานี้แน่นอนว่าอ่าล่าสุดถ้าเราไปดูถึงการรู้สึกว่าที่เขาเพิ่งจะมีการหารือข้อข้อตกลงกันใช่ไหมคะ
อา ครับ
มีข้อสรุปมาสามข้อสามแนวทางนะคะที่เป็นการพูดคุยระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยก็คือข้อแรกก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีจะมีการเจรจาผ่านคณะกรรมการ
อืม
เจ บี ซี
ครับ
นะคะก็คือคณะกรรมการเขตแดนร่วม
อืม
แล้วก็คณะกรรมการ จี บี ซี ก็คือคณะกรรมการคณะกรรมาธิการเขตแดนทั่วไปไทยกัมพูชาภายใต้
ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่มีข้อตกลง
อืม
แล้วก็ข้อสองก็คือให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่ในจุดที่เหมาะสม
อืม
ลดการเผชิญหน้าถอยคนละสองร้อยเมตร
ครับ
และข้อสามรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศและใช้สันติวิธีอดทนอดกลั้น
ครับ
นะคะก็บอกว่าเอ๊ะก็พูดคุยตกลงกันแบบนี้
อืม
ไทยก็มีการออกมาแถลงข่าวว่ามีข้อตกลงแบบนี้นะคะแต่ฝั่งกัมพูชาล่าสุดสมเด็จฮุนเซนออกข่าวในประเทศเขาบอกมีข้อตกลงกับไทยสี่ข้องงไหม
อืม อา เพิ่มมาอีกข้อหนึ่ง
เอ่อโดยข้อที่เพิ่มมาเนี่ยสมเด็จฮุนเซนเขาเพิ่มข้อว่ากัมพูชาจะไม่ถอนจะยืนหยัดโดยปราศจากอาวุธในจุดที่เกิดความขัดแย้ง
เออ ครับ
เนื่องจากว่าจุดนั้นเป็นจุดที่กัมพูชาเองยืนหยัดมาตั้งแต่ก่อนจะมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อีก
อืม
อ้าวเอาไงอ่ะทีนี้
อา
ของกัมพูชาเนี่ยนายกรัฐมนตรีพ่อลูกเขาเนี่ย
ครับ
ทิศทางเดียวกันสมเด็จฮุนเซนนี่สนับสนุนการขับเคลื่อนของนายกฮุนมาเน็ตทุกวิถีเลยแม้กระทั่งการไปถึงศาลโลกเลยนะ
อา ครับ
แต่ในขณะที่คือของเขาเนี่ยทั้งการทหารความมั่นคงของเขาเนี่ยไอ้นายนายพลอะไรกระทรวงกลาโหมเตยเตียเซยเตียอะไรเนี่ยสักอย่าง
อา ๆ ๆครับ ๆ อะฮะ
เขาสอดรับกันหมดเลยนะทิศทางเดียวกันแต่ในไทยเนี่ยฝ่ายความมั่นคงกับฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับนายกเนี่ยพูดไม่เหมือนกับฝ่ายความมั่นคงนะ
ครับ อืม ครับ
ฝ่ายความมั่นคงนี่คือเขาพร้อมลุย
เขาขึงขัง
เออโดยเฉพาะประเด็นที่เรื่องของปิดด่าน
ครับ
ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยฝ่ายความมั่นคงเขาจะปิดนะด่าน
อืม
ด่านตรงที่มีปัญหาใช่แต่ว่ามีการขอมา
ก็คือกองทัพ อา ครับ
จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าอย่าเพิ่งปิด
อืม
พอฟังฟัง
กลาโหมของประเทศเขา
ประเทศเราเนี่ยเออทางเขาอะ
อ๋อ ประเทศเราก็คือ
ท ทางเขาเนี่ยในพลเขาอะโทรมาหารัฐมนตรีกลาโหมของเราเนี่ยบอกขออย่าให้ปิด
ครับ
แต่ฝั่งเรานี่จริงๆฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเสนอให้ปิดเลยนะเพื่อที่จะแสดงท่าทีไง
เออ อะฮะ
แต่กลายเป็นว่าฝั่งเราไปยอมรับ
อืม
ข้อขอร้องของเขา
ก็ยังเปิดด่านต่อ
ยังเปิดอยู่ไง
อา
ทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหาทำให้ถูกมองไปไปในเรื่องของความสนิทสนม ความเป็นญาติอะไรกันหรือเปล่า
ของผู้บริหาร
ใช่ใช่
สองประเทศ
คือวันนี้ในในประเด็นเรื่องของกัมพูชาเนี่ย คุณทักษิณเองก็พูดในในการให้สัมภาษณ์กับสื่อใช่ไหมบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีปัญหา
ครับ
เพราะว่าผู้ใหญ่ของทั้งสองประเทศเนี่ยซึ่งอาจจะหมายถึงตัวท่านกับตัวนายกสมเด็จฮุนเอ่อท่านสมเด็จฮุนเซนเนี่ยสนิทสนมกันเคลียร์กันได้คุยกันได้ไม่มีปัญหา
อืม ครับ
แล้วก็เสนอว่าเรื่องนี้เอาง่ายๆเลยก็ให้เป็น no man's land ไปเลย ไม่ต้องมีใครเข้าไปทำอะไร
อืม อ้าว มันไม่ได้สิ
อ่าใช่
อา
คุณอุ๊งอิ๊งก็มาบอกว่า เราสนิทชิดเชื้อกันเรื่องนี้เราต้องคุยกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยสันติวิธี
อืม ครับ
อ่าแล้วก็ส่วนคุณคุณภูมิธรรมก็พูดทิศทางเดียวกันหมดเลย แต่ในขณะที่บ้านเขาเขาไม่ได้แบบสุภาพบุรุษอย่างเรานะ
ครับ
อืม
อา เขาก็ยังมีภาพการใช้กำลังทหาร
ใช่
การรุกล้ำ
ใช
หรือ่ภาพของการคุกคามปรากฏขึ้นในโลก Social มันก็ปลุกอารมณ์ของทั้ง สอง ฝ่าย
เอาแค่เอาแค่เรื่องข้อตกลงอะเอาก็คุยกันสามข้อแต่แต่สมเด็จฮุนเซนแกไปเติมของแกเองอะ
เออ อืม
เออก็ข้อตกลงบอกว่าจะถอยกันคนละสองร้อยเมตรน่ะคุยกันจบวันนั้นพอกลับบ้านลืมหมดแล้ว
นะ ครับ อืม
ไม่ถอย
คือสถานการณ์แบบนี้มันก็กดดันทางรัฐบาลไทย ก็ล่าสุดก็มีการออกมาแถลงการณ์
อืมค่ะ
เมื่อเช้าวันนี้นะฮะ ทางด้านของคุณจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าหลังการประชุมทุกภาคส่วนของรัฐบาลภายหลังเกิดเหตุการณ์ที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ค่ะ
ก็เหตุการณ์ช่องบกนะฮะ แถลงการณ์รัฐบาลเนี่ยก็ออกมาโดยรัฐบาลขอยืนยันว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดรัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยไทย
ค่ะ
และคุ้มครองบูรณภาพของดินแดนไทยอย่างเต็มที่ โดยยึดหลักการในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธีสอดคล้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมนะครับ
อืม
แล้วก็บอกว่ารัฐบาลของทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งสองประเทศไทยกัมพูชาได้หารืออย่างใกล้ชิด รวมถึงนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศได้มีการพูดคุยกันด้วยความห่วงใยในสถานการณ์ ผลจากการพูดคุยรัฐบาลทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าจะร่วมมือการทำให้สถานการณ์กลับคืนสู่ปกติไม่ลุกลามบานปลายและเห็นพ้องที่จะใช้กลไกทวิภาคีในการแก้ไขปัญหา
อืม นะคะ
อ่านะอันนี้คือทางการไทย
นี่แหละ คือประเด็น คือประเด็นท่าทีของฝ่ายกัมพูชาที่เขาบอกเขาเขามองว่า จุดประสงค์ซ่อนเร้น
อืม
นะคะซึ่งจริงๆเขาแทบไม่ซ่อนเลยนะ จุดเขาพูดชัดเจนเลยนะว่าประเด็นโดยเฉพาะพอคุณฮุนมาเนตออกมาพูดเลยว่าเรื่องนี้เราจะไปศาลโลกเนี่ย
ครับ อืม
คือมันกลายเป็นว่ามองว่าอ่ะอ๋อสุดท้ายแล้วเนี่ยจุดประสงค์คุณกำลังที่จะทำให้ตบให้สถานการณ์เข้าทางคุณใช่ไหม
อืม
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่าจำได้ใช่ไหมคะเรื่องของไปศาลโลกแล้วทำให้เราเองก็ต้องเสีย
ครับ อืม
สิทธิ์นะคะในการครองพื้นที่ที่เคยปกครองร่วมกันของเขาพระวิหาร
อืม
เนี่ยยุคนั้นถ้าจำกันได้ก็คือยุคของเอ๊ะไทยรักไทยหรือเป็นยุคนายกสมัครนี่เป็นเป็นเพื่อไทยแล้วใช่ไหมคะ
พลังประชาชนครับ
อ่าตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยยุคนายกสมัครถ้าจำกันได้ปีห้าหนึ่ง
อืม ครับ
นะคะยุคนั้นเนี่ยก็มีประเด็นของเรื่องของเขาพระวิหารตอนนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคือคุณนพดลปัทมะเนาะ
ครับ
แล้วก็มีการรบกัน
อืม
ที่เขาผามออีแดง
ครับ
เออแต่ว่าการสู้รบไม่รุนแรง
อืม
ไม่รุนแรงแล้วพอสุดท้ายก็มาคุยกันไทยเองก็ไปเข้าทางเขาว่าโอเคเรื่องนี้มันมีประเด็นพิพาทงั้นเอาเรื่องไปให้ศาลโลกตัดสิน
ครับ
สุดท้ายเราแพ้
อืม
เสียเขาพระวิหารทางขึ้นถูกปิด
อา
กลายเป็นว่าเขาพระวิหารเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรม
ของกัมพูชาไป
คือถ้าถ้าไม่ไปศาลโลกเนี่ย
อืม
มันก็ยังกลายเป็นประเด็นที่ไม่สามารถอ้างสิทธิ์กันได้ทั้งคู่ก็นั้นก็ใช้ร่วมกันไปไง
อา ครับ
แต่พอทีนี้พอไปตบให้มันมันเกิดปัญหาที่ทำให้กัมพูชาเขามีความรู้สึกว่าโอ๊ยเข้าทางฉันแล้วอะ
อืม ๆ
ก็คือพูดง่ายๆว่าในการรบกันครั้งนั้นที่ผามออีแดงอันนี้พี่เล็กเล่าให้ฟังเลยนะ
ครับ
คือรบแบบไทยก็สุภาพบุรุษจ๋าเลย
อืม
ไม่ไม่กล้าที่จะรบเข้ม
ครับ
นะคะเพราะอะไรรู้ไหมถ้ารบเข้มจริงๆอ่ะกัมพูชาไม่ชนะไทยอยู่แล้ว
อืม
นะแล้วก็มีสิทธิ์ในการที่จะสูญเสียมากกว่ามากกว่าไทยอยู่แล้ว
ครับ
แต่กลายเป็นว่าในยุคนั้นก็ไม่ได้รบเข้มกัมพูชาก็เลยใช้โอกาสเนี้ยพอเข้าศาลโลกศาลโลกเนี่ยส่วนใหญ่ที่นั่งกันอยู่ฝรั่งเศส
อืม
กัมพูชาเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสไงคุณ
อือฮึ
เพราะงั้นมันก็เลยมองกันว่าอ๋อแบบนี้ก็ก็เข้าข้างสิ
อืม
มันก็เลยเป็นก็เข้าข้างกัมพูชา
คือคือ
คือถ้าไปศาลโลกเมื่อไหร่กัมพูชาได้เปรียบเลย
คือยุคนั้น อืม เรามี เอ่อ ทีม เจ บี ซี ตรงนี้แล้วหรือยังครับ รู้สึกจะยังเนาะ
ไม่แน่ใจค่ะไม่แน่ใจ
ก็คือแต่ละฝ่ายก็ตั้งคนของตัวเองขึ้นมาสู้กันในศาลโลกเลย ไม่ผ่านเจบีซี
แต่ตอนนั้นก็ มีเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เหมือนกันนะตอนผามออีแดงเนี่ยไอ้ตอนเขาพระวิหารเนี่ย
เออ ครับ
อืม
นะ แต่ว่าไอ้ ไอ้ ไอ้ตัว เจ บี ซี ที่มันเพิ่งขึ้นมาเนี่ย มันจะมีประโยชน์ เพราะว่ามันข้างในเนี่ยมันมีคณะกรรมการของไทย แล้วก็มีของกัมพูชาด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
การที่จะขึ้นศาล ศาลโลกเนี่ย เมื่อคุณต้องผ่านไอ้ Joint Boundary Committee ตรงนี้ไปแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
มันต้องมีการพูดคุยกันในวงตรงนั้นก่อน ซึ่งโอกาสที่จะขึ้นศาลโลกจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าตามการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์หลายท่านที่เกี่ยวกับกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
อ่าฮะ คือต้องมีมติร่วมกันของคณะกรรมการ
อ่ามันต้องมีมติร่วมกันซึ่งทางไทยก็คงไม่ยอมแน่นอนนะฮะ แต่ว่าไอ้คำพูดแบบนี้มันปลุกเร้าได้ดีไง
อืมอืม อือฮึ
เห็นไหม ถ้าพูดไปเนี่ยคนกัมพูชาก็รู้สึกว่าตัวเองมีความหวังแล้ว ขณะที่คนไทยก็รู้สึกฮึ่มห้ามกันขึ้นมาเลย
ใช
คือ่ก็เขาก็เลยมองกันว่า เอ๊ะ ในกัมพูชาเนี่ยมัน มันมีปัญหาทางการเมืองอะไรหรือเปล่า
คือเอางี้
เออ
ของกัมพูชาเองเนี่ยถ้าจะพูดตรงๆเนี่ยการขึ้นมาของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตน่ะ
ฮะ ครับ
มันก็มีความไม่เห็นด้วย
อืม
ไม่เห็นด้วยในในในลักษณะของ เขามองว่ายังไม่มีศักยภาพมากพอไง
ครับ
เพราะงั้นถ้ามองในแบบการเมืองภายในคือวันนี้เนี่ย คุณฮุนเซนอันนี้เราก็ฟังสิ่งที่นักวิชาการด้านปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเขาให้ความเห็นนะเขาก็มองว่า
อืม
สมเด็จฮุนเซนเองเนี่ยก็อยากที่จะใช้ประเด็นนี้เนี่ย
ครับ
มาเรียกว่า มาแสดงแสนยานุภาพเพื่อที่จะส่งอ่ะ
เออ
ส่งให้นายกฮุนมาเนตเองเนี่ยคือเปรี้ยงปร้างขึ้นมา
อ่าใช้กระแสความรักชาติเอาไทยเป็นตัวร้าย
นึกออกไหมคะ เออความรักชาติขึ้นมาเพราะวันนี้
อ่าอีกแล้ว
เรื่องของการขึ้นมาของฮุนมาเนตเนี่ยมันมีมันมีฝ่ายค้านของของประเทศเขาเองที่ไม่ได้เห็นด้วยแล้วก็ต้านมาตลอด
ครับ อืม
เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเขมรกัมพูชาสามารถทำผลงานนี้ได้ไง
ครับ
เอาให้เรื่องไปถึงถึงศาลโลกได้ซึ่งเขาค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าขึ้นศาลโลกเขาชนะไงถ้าทำเรื่องนี้ได้โอ้โหคุณคุณมาเนตฟูเลย
อืม ครับ
เพราะงั้นเขากำลังทำงานที่ตอบโจทย์การเมืองภายในประเทศเขาด้วย นี่แหละคือปัญหาแล้วแหมมันก็จะพลัดจับผลูกลายมาเป็นรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณด้วยไง
อืม ครับ
เพราะงั้นประเด็นของฝ่ายที่ต่อต้านคุณทักษิณก็กำลังประติดประต่อเรื่องว่าเอ๊ะพอเป็นคุณทักษิณเองเนี่ย
อืม ๆ
ก็จะก็จะไม่แข็งกร้าว
อืม
ในขณะที่ฝั่งนู้นเขาแข็งกร้าวแล้ว
ก็ก็นี่ก็ไม่แข็งกร้าวจริงๆนะ
ก็นี่ไงเขาไปไปไปเปรียบเทียบกับในในยุคในยุคของ
อา
ยุคปีห้าสาม ห้าสี่ตอนนั้นเรามีอีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาที่ปราสาทตาเมืองธม
ครับ
ตอนนั้นจุดเชื่อมโยงคือจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดอะไรของเขานะ อุดรมีชัย
ครับ
เออจุดตรงนั้นเนี่ย รบกันแบบแรงเลยนะ
อืม
ยุครัฐบาลพิสิทธิ์ตอนนั้นทหารรบรบจนฝ่ายกัมพูชาเขา เขาแพ้แหละพูดง่ายๆเขาสูญเสียบาดเจ็บมากกว่า
อืม ครับ
ก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะต้านเราได้เขาก็ถอยไป
อืม
สุดท้ายจุดตรงนั้นก็ยังเป็นจุดพิพาทกันอยู่เราก็ยังครองได้เขาก็ยังครองได้
ครับ อา
ตาเมืองธมก็ยังคือยังใช้ร่วมกัน
อา
แต่วันนี้กลับมาที่จุดช่องบกใช่ไหมคะช่องบกนี่ก็คือพื้นที่จังหวัดอุบลกับ
ครับ อุบล
พระวิหารจังหวัดพระวิหารของเขาอันนี้เขากำลังกลัวไง
ครับ อืม
เขากำลังกลัวว่ามาจับพลัดจับผลูมาอยู่ในรัฐบาลที่มีคุณทักษิณอีกแล้วไงเขาก็เลยกลัวว่าด้วยความสนิทกัน
อืม ครับ
ก็เลยไม่เล่นไม่เล่นไม้แข็งจะเล่นไม้นุ่มสิ่งที่เขากลัวก็คือเขากลัวว่าจะไปเข้าทางที่จะไปสู่ศาลโลกอีกแล้วไงเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเข้าศาลโลกกัมพูชาได้เปรียบเพราะศาลโลกส่วนใหญ่คือฝรั่งเศส
อืม ครับ อืม อืม
เนี่ยแหละคือปัญหาแล้วคนก็เลยมองว่าอ่ะตอนเนี้ยประเด็นนี้มันจะไปปลุกกระแสคนคลั่งชาติรักชาติออกมายิ่งมาต้านรัฐบาล
อืม ครับ
คุณแพทองธารที่เขาก็รู้ว่าเออใช่
เรียกว่ารักชาติแล้วกัน อ่าสถานการณ์ตอนนี้คงไม่มีการคลั่งหรอกนะครับ <chuckles>
มันก็เลยทำให้เป็นจังหวะที่ก็เลยปล่อยเรื่องของการปรับครม.ออกมาเพื่อที่จะกลบตรงนั้นหรือเปล่าใช่ใช่
เออ ครับกลบข่าวตรงนี้ เออ นะครับการเมืองภายใน
เป็นประเด็นเสี่ยงละ อืม
การเมืองข้างนอก การเมืองข้างในดู
ค่ะ
มะรุมมะตุ้มเหลือเกิน อ้าว คือกัมพูชาเขาเล่นแบบนั้นไปแล้ว แล้วทางด้านของประเทศไทยล่ะ ทางด้านของนายกเรานี่ว่ายังไงบ้าง
คือวันนี้นายกเองก็ถูกมาตั้งคำถามนะวันนี้คือในการแถลงข่าวของคุณแพทองธารหลังวันนี้เขามีการประชุมครม.ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าในช่วงที่มีการถามตอบเรื่องของปัญหาชายแดนกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่ามีการโต้เถียงกัน
ครับ
ระหว่างนายกแพทองธารกับนักข่าวสาวรายหนึ่งซึ่งดิฉันไม่ได้ไปถามว่าเป็นใครคุณสมจิตหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ใช่มั้ง
อืม อืมไม่น่าใช่นะครับ
นะคะ <laughs> ผู้สื่อข่าวรายหนึ่งเนี่ยนะคะก็ถามนายกบอกว่าวันนี้เนี่ยมันมีการรุกล้ำพื้นที่เข้ามาแล้วสองร้อยเมตรเนี่ยนายกก็เลยถามกลับทันทีว่าได้ไปดูหน้างานหรือยังคะ
อืม
ผู้สื่อข่าวก็ตอบกลับบอกว่าแม่ทัพภาคที่สองยืนยันมาแล้วนะคะว่ามีการรุกเข้ามาสองร้อยเมตรอันนี้พี่เล็กก็ยืนยัน
ครับ
ล้ำเข้ามาเกือบสองร้อยเมตรนะคะแล้วทีนี้ก็ยังถามต่อบอกว่าช่วงนี้มีการปะทะกันด้วยน้ำเสียงและสีหน้านะคะรวมทั้งมีการชี้นิ้วไปหานายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นการยืนยันทำให้นายกชี้กลับ
อืม ครับ
ยืนยันว่าใช่ค่ะหลายรอบเลย
ครับ
ก่อนที่จะชี้ไปที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่านี่ไงที่ต้องไปดูแล้วก็ถามผู้สื่อข่าวว่าจะลงพื้นที่ไปด้วยเลยไหมไปด้วยกันเลยผู้สื่อข่าวตอบว่าเขาไม่พาไปก่อนที่นายกจะยิ้มแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะผู้สื่อข่าวก็บอกว่าไม่ได้เสียใจนายกบอกว่าโอเคนึกว่าเสียใจจะบอกว่าไม่เป็นไรนะคะแล้วก็หัวเราะ
อืม อืม อือฮึ
ผู้สื่อข่าวก็หัวเราะกลับอันนี้เป็นบทโต้กันนะคะนายกก็เลยถามว่าเป็นอะไรเหรือคะนักข่าวก็ตอบว่าไม่ได้เป็นไรค่ะยิ้มก็ยิ้มให้ก่อนที่นายกจะเอามือทาบอกแล้วบอกว่านักข่าวดุจังเลยจากนั้นผู้สื่อข่าวคนอื่นนะไม่ใช่คนนี้หลังจากที่เขาเถียงกันกับผู้สื่อข่าวผู้หญิงคนนี้ก็มีผู้สื่อข่าวคนอื่นก็เรียกว่าไปเปลี่ยนประเด็น
อืม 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 ครับ ครับ
ผู้สื่อข่าวที่เปลี่ยนประเด็นให้เนี่ยไทยโพสต์เลย
อืม
นะคะคือภายหลังจากที่ตอบคำถามสื่อมวลชนเนี่ยเขาก็บอกว่านายกเองก็เดินไปหานักข่าวสำนักที่จี้ถาม
อืม
เรื่องปมปัญหาชายแดนและพร้อมถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคะวันนี้เนี่ยโกรธอะไรหรือเปล่าเหมือนประมาณว่าที่มาตั้งคำถามจี้แบบนี้
อืม อ๋อที่กลายเป็นคลิปดังเลยนะตอนนี้เออ
อ่าอ่าก็เลยบอกว่าเหมือนโกรธอะไรหรือเปล่านะคะแต่ผู้สื่อข่าวคนดังกล่าวก็เดินออกจากห้องแถลงข่าวไปเลยเหมือนกับ
อืม
ก็คงจะเถียงกันแบบ
ไม่แล้วเขาจี้เหรอ
ไม่สามารถมองหน้าได้
นักนักข่าวนี่จี้ถามเหรอ?
ก็จี้ถามอย่างที่บอกว่าเป็นคำถามที่เขาคิดว่านายกควรจะให้คำตอบได้ไง มันเหมือนกับเถียงกันเลยอะ
อืม
เถียงกันชี้หน้าชี้ตาขึ้นหน้าขึ้นตาเป็นประเด็นที่
อ๋อ ครับ
ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากวันนี้นะคะแล้วเนี่ยก็เลยถามต่อกับผู้สื่อข่าวคนดังกล่าว
อืม อา
บอกว่าโหเหวี่ยงมากเลยนะคะก็เลยคิดว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นถามแล้วเหวี่ยง
อืม
มีความเหวี่ยงในน้ำเสียงในหน้าตาท่าทีชี้หน้าอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
ครับ
เพื่อนผู้สื่อข่าวคนนั้นก็ก็ตอบแทนบอกว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ มันเป็น character ของนักข่าวคนนี้เขาอยู่แล้วนะคะ นายกก็บอกว่างงว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
เพราะเห็นแบบกัดฟันหือๆใส่ นายกบอกอย่างนั้นนะคะ
อืม
ผู้สื่อข่าวก็ย้ำว่าไม่มีใครโกรธนายกหรอกค่ะ มีแต่คนให้กำลังใจนายกตลอดนะคะ แต่นายกอ่ะโกรธหรือเปล่า
อืม
ไม่ได้โกรธใช่ไหมนะคะทำให้นายกบอกว่าไม่มีอะไรค่ะ
อืม <chuckles>
อันนี้ต้องไปถามเขานะว่าเขาโกรธอะไรนายกหรือเปล่า
เออ
อ่า
แต่คือภาพที่ออกมาก็มีแต่หน้านายกเนาะ ไม่เห็นหน้าของนักข่าวคนนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ก็กล้องก็จับไปที่นายกไง คนนักข่าวนั้นมีแต่เสียง
นั่นน่ะสิครับ
เราก็พยายามจับเสียงว่าเป็นเสียงใครคุ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ยังนึกไม่ออกเนาะ
เออ
อืม แต่แบบว่าก็มีความโต้กัน
นะ ดุเดือด
อ่า ใช่เดือดเลยล่ะนะคะ
เออ
ทีนี้คุณแพทองธารว่ายังไงบ้างในในการเตรียมความพร้อม เห็นบอกว่าจะไปคุยกับกัมพูชาแล้วใช่ไหมคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ย มันมีผู้สื่อข่าวนะสอบถามว่าเคยมีการพูดคุยกับผู้นำกัมพูชาแล้วหรือไม่ หลังเคยมีการเจรจากรณีที่มีการปะทะช่องบกชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดอุบลราชธานีจนสถานการณ์บานปลาย ล่าสุดกัมพูชาก็มีแผนจะยื่นเรื่องฟ้องศาลโลกเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ถามกลับว่าพูดคุยเพิ่มเติมจากรอบไหน
อ่านี่แหละ
ผู้สื่อข่าวจึงตอบกลับว่ารอบแรกที่นายกรัฐมนตรีเคยระบุว่าได้พูดคุยแล้ว นายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่านับจากรอบนั้นก็ยังไม่มีการพูดคุยเลยค่ะ
อืม
แล้วนักข่าวก็ถามอีกว่าการประชุมครม.วันนี้จะมีการหารือในเรื่องไทยกัมพูชาหรือเปล่า นายกรัฐมนตรีบอกว่าวันนี้ไม่มีแต่พรุ่งนี้มีค่ะ
อืม
นะ ก็สรุปแล้วก็คือว่า
<coughs>
ผู้นำทั้งสองประเทศยังไม่เคยได้พูดคุยกันเลยนะ นับตั้งแต่เหตุการณ์ช่องบกเนี่ย
ก็ก็มีการคุยกันในระดับที่ไม่ใช่ผู้นำไงที่บอกไง
อืม ครับ
เป็นข้อตกลงสามข้อที่ออกมาอย่างที่บอกไงแต่ว่า
อืม
<coughs> ทางกัมพูชาเขา เขา เขาไปยืนยันในบ้านเขา
เออสาม สามข้อนั้นคือกองทัพคุย
อ่า
กองทัพคุยกองทัพแต่ว่าใน
อ่ากองทัพกลาโหมเขาคุยกันนั่นแหละฝ่ายความมั่นคงอ่ะ
อ่า ในฝ่ายการเมืองยังไม่ได้คุยเลย
เอ่อฝ่ายความมั่นคงคุย
ครับ
ทีนี้
เออ
พอ พอคุยกันจบแบบนี้ อ้าว แล้วพอคุณสมเด็จฮุนเซนไปพูดแบบนี้เนี่ย เราจะเอายังไง
อืม
กับจุดนั้น
ครับ
คือ คือมัน มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไปแล้วไง
อืม
เรื่องนี้ประเด็นเนี้ย คือที่ผ่านมาถ้าเราฟังพี่เล็กนะ พี่เล็กก็จะบอกว่า พี่เล็กเขาก็ติงฝ่ายความมั่นคงของเราแหละนะคะกับฝ่าย
ครับ
ฝ่ายบริหารของเราว่า ท่าทีเราหน่อมแนมไปหน่อย
อืม
ท่าทีเราไม่แข็งกร้าวเลย ในขณะที่ฝั่งเขาเขาแข็งกร้าว
ครับ
จนพี่เล็กพูดบอกว่า สิ่งที่อยากจะบอกกับฝ่ายความมั่นคงหรือ หรือประเทศไทยเนี่ยจะเป็นผู้นำหรือรัฐบาลก็แล้วแต่เนี่ย เราอะ สามารถเป็นสุภาพบุรุษได้มันเป็นสิ่งที่ดี
อืม
แต่ต้องดูว่าการที่เราจะสุภาพบุรุษ สุภาพชนกับใครต้องดูด้วยว่าเขาอะ
ครับ อืม
สุภาพกับเราไหม
อืม
และพี่เล็กก็บอกว่าที่ผ่านมาในหลายประเด็นเนี่ยกัมพูชาไม่เคยสุภาพกับเราเลย
อืม
หาจังหวะหาโอกาสมาโดยตลอดพี่เล็กบอกแบบนี้
ครับ
เขาบอกว่ามีมีคนมาตั้งข้อสังเกตเลยบอกว่าดูสิในยุคพลเอกประยุทธ์ไม่มีปัญหานี้เลย
อืม
เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าพลเอกประยุทธ์น่ะแข็ง
อือฮึ
สมเด็จฮุนเซนก็จะไม่ขยับในช่วงของพลเอกประยุทธ์เลยสังเกตได้
อืม อา
แต่จะเลือกมาขยับในยุคของคุณทักษิณ
ยุคของคุณ
ยุคของรัฐบาลเพื่อไทยทุกครั้งเลย
ทักษิณคุณอุ๊งอิ๊ง
อันนี้ อันนี้ตะเป๋าไม่ได้พูดเอง
อา
แต่มีคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นไปพูดเป็นการเมือง การเมืองเครือญาติไปแล้วไงว่า
อืม
นี่คุณกำลังจะเอื้อ เพราะว่าคุณไม่แข็งกับเขา เพราะเขาเป็นญาติใช่ไหม
อา
คุณไม่จริงจัง จริงๆแล้วถ้าเราจริงจังเนี่ย อาวุธยุทโธปกรณ์ของเราเนี่ยพร้อมมากกว่ากัมพูชาอยู่แล้วไงแต่ว่าเพราะกัมพูชาหรือสมเด็จฮุนเซนเขารู้ไง
ครับ อืม
ว่าถ้าอยู่ในรัฐบาลเนี้ยไม่เล่นแรง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามจะตบสูตรเดิมของเขาเพื่อให้ไปสู่ศาลโลกอีกแล้วไง
ลุยได้ อา ก็ใช้กำลังก่อนเล็กน้อยให้มันเกิดความวุ่นวาย
อืม
หาเรื่องข้อพิพาท
ใช่
หาเหตุผลแล้วไปคุยกันศาลโลกตัวเองก็อาจจะมีเหตุผลเด็ด
ใช่ ทีนี้ถ้าถ้า
อาจจะมีข้อมูลเด็ดซึ่งเราไม่รู้
อืม ใช่
เออ
ซึ่งถ้าเราไปเข้าทางเขานี่ก็จะเป็นการเสียดินแดงอีกครั้งหรือเปล่า
อืม
อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยกลับมากระแทกแรงๆแน่นอน
ก็อย่าเดินไปทางนั้น
ใช่
อา
คือกลับมากระแทกแรงๆสำหรับ สำหรับคุณ คุณแพทองธารเลยล่ะ
อืม
คือจะเอายังไงกับเรื่องนี้นะคะแล้วพอยิ่งพอไปโยงเรื่องปรับครม.แล้วจะปรับครม.ได้ยินโผข่าวลือใช่ไหม
ครับ
บอกจะเอากระทรวงกลาโหมไป ไปแลก เอาไปให้ภูมิใจไทย
อ้าว
<laughs> นี่โยนเผือกร้อนมาให้เขาเลยนะ
แล้วใครจะไปทำตรงนั้นน่ะ
ก็ใช่ไง มันถึงบอกมัน
เออ
มัน มันเป็นประเด็นที่มันไม่ใช่แค่ความละเอียดอ่อนเรื่องของชายแดน แต่มันเป็นประ ประเด็นความอ่อนไหวกับการเมืองภายในประเทศด้วยไง
อืม